โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่ผมโอเคนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาแจก Script Blox Fruits นะครับผมก็เป็นสคริปต์ที่สามารถใช้กับตัวรันฟรีได้ด้วยนะครับผมตัวรันซีโน่ตัวรันตอบแตบนะครับสามารถใช้ได้นะครับ ก็2ตัวรันนี้จะเป็น2ตัวรันที่ผมแจกในช่องนะครับ ส่วนตัวรันเนเซอร์อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เพราะว่ามันต้อง get key ผมขี้เกียจทำเนาะ ซึ่งตัวรันหลักที่ผมใช้อยู่ตอนนี้เลยก็คือมีซีโน่นะครับผมกับตอมแตมนะครับผมซึ่งเป็นตัวรันคนไทยนะครับ ก็โอเคก็มีประมาณนี้ เดี๋ยวผมกด inject เลยนะครับ เห็นปะเวลา inject ซีโน่มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ เพราะว่าเห็นหลายคนในดิสนะครับ ถามว่าทำไมรันไม่ติดนะเพราะว่าเราลืมกด inject นะครับ มันจะเป็นรูปโซ่นะครับผม เราจะเห็นเลยอ่ะมันเป็นรูปโซ่นะครับ ก็เรา inject แล้วกด run script ได้เลยครับ เห็นปะนี่มันก็จะขึ้นตัว K แบบนี้ครับ มาแล้วครับผมก็ประมาณนี้เนาะ ซึ่งผมขอปิดก่อน เดี๋ยวจะอธิบายฟังก์ชันนะครับ ก็อันนี้นะครับก็จะเป็นถ้าเปิดอ่ะมันจะเป็นการ auto farm นะครับ ก็คือมันจะวาร์ปไปตีนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นรวมมอนนะครับ ให้เราเปิดไว้นะครับ แล้วค่อยเปิด auto farm นะครับผมนะประมาณนี้นะ แล้วก็ฟังก์ชันอื่นๆเดี๋ยวเราค่อยดูเนาะ ผมขอเปิด auto farm ก่อนนะครับผม นี่ปุ๊บ นี่ครับผม เห็นปะมันรวมมอนมาให้แบบนี้เลยนะครับ เห็นปะอุ้ย ดูดิ ฟาร์มโคตรเร็วเลยนะทุกคน แล้วก็สามารถใช้กับตัวรันฟรีได้ด้วยนะครับ เห็นปะดูดิ แป๊บเดียวผมจะไปเกาะลิงกันเนี่ย ดูดิ มีรวมมอน มี fast attack นะครับ ซึ่งสคริปต์ส่วนใหญ่นะครับ ที่ใช้กับตัวรันฟรีมันใช้ fast attack ไม่ได้นะครับ แล้วก็บางทีแล้วมันบั๊กเยอะด้วยแบบว่าไม่วาร์ปให้บ้างอะไรแบบนี้ครับ แต่ว่าสคริปต์นี้สามารถใช้ได้กับตัวรันซีโน่นะครับผม แล้วก็ลองใช้ก็ได้เนี่ย ผมมาเกาะลิงกันเนี่ยดูดิ แป๊บเดียวมาเกาะลิงแล้วนะครับ ก็ถ้าใครอยากเอาไปทำไก่ตันก็กดใส่โค้ดนะ ใส่โค้ดเวลคูณ2แล้วก็อาจจะใช้สคริปต์นี้รันแล้วก็ทำก็ได้นะครับผม ก็ผมรู้สึกว่ามันฟาร์มเร็วนะดูดิ เดี๋ยวดูเนี่ยมาตีโซนนี้ละ ตีโซนกอริลลาละดูดิ นี่ fast attack แล้วก็ถ้าเราอยากให้มันอัพ stat ให้นะครับ เราก็ไปที่ตรงเนี้ยเห็นว่ารูปคุกกี้ stat เนี่ย แล้วเราก็เปิด auto stat melee ครับ มันจะเป็นการอัพค่า melee ให้นะ แล้วก็เป็นค่าที่ดีที่สุดละ ถ้าทำไก่ตันนะ เราก็อัพ melee นั่นแหละถูกแล้วนะ เพราะว่าส่วนใหญ่เราใช้หมัดตีนะครับผม เราจะไม่ได้ใช้ดาบหรือว่าใช้อย่างอื่นนะครับ เราใช้แต่หมัดตีนะ โอเค ก็มีประมาณนี้ครับ ฟังก์ชันหลักๆ แล้วก็มีฟังก์ชันใหม่มาด้วยครับ ก็คือฟังก์ชันนี้ครับ Hunter Player Hunter ก็คือเป็นฟังก์ชันล่าค่าหัวนะครับ ซึ่งอาจจะเป็น beta อยู่นะครับ เราก็ไปลองใช้กันได้นะ แต่ผมไม่แนะนำให้ใช้เพราะว่าอาจจะโดนแบนได้นะครับ ไอ้ฟังก์ชันล่าค่าหัวเนี่ย เพราะว่ามันแบบโดน report ง่ายไง อาจจะโดนอาชีพส่งแอดอะไรแบบเนี้ย เพราะว่ามันแบบมันลอยลอยแล้วก็ไปตีนะครับ แล้วก็อันเนี้ยจะเป็นลงดันนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนอีกไปใช้อีกรหัสหนึ่งให้ดูนะครับ ลงดัน ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใช้ได้ไหม แต่ว่า auto farm เนี่ยใช้ได้แน่นอนครับ ดูดิ เร็วเลยนะครับเนี่ยมีรวมมอนนะครับ เห็นปะไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อไอ้ตัวรันเสียตังค์นะครับ พวกวงพวกเวฟอะไรเงี้ย เราใช้ตัวรันฟรีใช้ Script นี้ก็ได้นะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ ขอปิด auto farm ก่อนนะ แล้วก็มีฟังก์ชันวาร์ปให้ด้วยนะครับผม วาร์ปไปเกาะต่างๆนะครับนี่ มันก็จะวาร์ปแบบนี้นะครับ ซึ่ง ถ้าจะให้มันวาร์ปแบบวาร์ปไปเลยนะ มันไม่ได้นะ เพราะว่าเกมมันปรับมาใหม่นะ น่าจะรู้กันแล้วเนาะ มันต้องวาร์ปแบบนี้เท่านั้นนะครับ โอเค วาร์ปก็คือว่าได้นะ modify อันนี้ก็เป็น speed ตัวละครเรานะครับ สามารถปรับได้นะ แต่เหมือนจะไม่ติดหรือเปล่า อ๋อ ไม่ใช่สิ อันนี้เป็นเรือนะ เดี๋ยวไปลองใช้ เดี๋ยวไปลองใช้ เรือ ปรับความเร็วเรือนะครับ ไหนดูดิ นี่เอาเรือ เราลองเอาเรือฟรีมาปรับดีกว่า เป็นไง ปุ๊บ โอ้โห อุ้ยโคตรเร็วอ่ะ ดูดิ โอ้โห อันนี้เรือฟรีเนี่ยทุกคน โอ้โห 500ครับ อุ้ย โคตรเร็วครับ เนี่ย ถ้าเร็วไปมันจะเป็นแบบ <laughs> ถ้าเร็วไปนะ เราก็ปรับลงสัก 200 กว่าๆเนี่ย เอ้ย ดูดิ เนี่ย เรือฟรีนะ แต่โคตรเร็วเลย เรา ถ้าเอาไปใช้กับเรือเกมพาร์ทนี่ โอ้โห เร็วขนาดไหนเนี่ย ถ้าเร็วเกินมันจะวาร์ปเป็นแบบนั้นนะทุกคน ตามที่เห็นเมื่อกี้มันจะวาร์ปนะ มันบั๊กนะครับผม โอเค อันนี้ก็จะเป็นซื้อดาบซื้ออะไรนะครับ ก็ลองไปใช้กันได้นะครับผม เป็น Script ฟรีไม่ต้อง get key ด้วย ไม่ต้อง get key เลยนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวไปดูฟังก์ชันลงดันกันดีกว่าครับ รอผมสลับ ID แป๊บหนึ่งนะ เพราะว่า ID นี้มันอยู่โลกหนึ่ง โอเคครับ ก็ตอนนี้เราสลับมาอีกรหัสหนึ่งแล้วนะ ก็รอผมกด inject แป๊บหนึ่ง กด inject แล้วเนาะ โอเค เนี่ยครับ ก็โอเคครับ เราก็มาอีกรหัสหนึ่งนะครับ ตอนนี้รอผมรันโปรแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ ก็รันแป๊บเดียวก็ขึ้นเลยนะทุกคน มันผมชอบ Script นี้ตรงที่มันรอแป๊บเดียว บาง Script แบบรันแล้วมันจะค้างแป๊บหนึ่งแล้วค่อยโหลดอะ รอนานเลย ผมก็ไม่ค่อยชอบอะไร แต่อันนี้คือกดปุ๊บมาปั๊บอะนะทุกคน ก็ถือว่าดีเลยนะครับ ก็โอเค เราก็เนี่ย มาตรง raid เนี่ย จะเป็นฟังก์ชันลงดันนะครับ เราต้องวาร์ปไปซื้อชิปก่อนนะตอนเนี้ย ถ้าเราเปิดเลยมันไม่ได้นะ โอเค แป๊บนึงนะ กดวาร์ป กดวาร์ป กดวาร์ปไปที่ไหน มันต้องวาร์ปไป ไม่ได้เล่นนานเลย ต้องวาร์ปไปไหนนะ ต้องวาร์ปไปอันนี้ป่ะ อ๋อ ตรงนี้ ตรงนี้ นี่ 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 มาแล้ว อุ้ย วาร์ปให้แบบนี้เลยเหรอ ไม่ต้องรอมันบินด้วย โอ้โห โคตรดีเลย นี่ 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 มาซื้อชิปดีกว่า welcome normal นี่ ลองซื้อสักชิปหนึ่งนะครับ แสนหนึ่ง แสนเดียวเอง โอเค ได้ชิป เราได้ชิปละ แล้วเราก็ มาอย่างงี้ป่ะ ลืมไปแล้ว เอาจริงๆ ลืมไปแล้ว เอ้า เดี๋ยวนะ มันนี่ได้ละได้ละ มันใส่ผมลืมวิธีใส่ชิปนะมันคือไม่ได้เล่นนานไง โอเค loading map โอเคมาแล้ว แล้วก็ไปที่ฟังก์ชัน raid นะครับ แล้วก็ทำการ นี่เปิดปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มันใช้ได้ปะ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ใช้ได้ไหม เออ น่าจะใช้ไม่ได้นะครับ ลงดัน ผมไปดูในดิสเอเจ้าของ Script มาละ เขาบอกว่ากำลังทำนะ ลงดันคิวล่าอะไรแบบเนี้ย ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับ เพราะว่าเขากำลังทำ โอเค ก็ มีเท่านี้แล้วกันครับ เราก็ใช้ auto farm ไปก่อนคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็โอเคครับผม บ๊ายบาย